สวัสดีค่ะคุณผู้ชม นอกจากความพิถีพิถันในมงกุฎเจ้าหญิงอลิส ผู้จัดคนเก่งพี่แอนทองประสมยังทำการบ้านอย่างหนัก ในเรื่องของเครื่องราชประจำราชวงศ์ในเรื่องลิขิตรัก The Crown Princess ดูงานแล้วรู้เลยว่าผู้จัดพี่แอนมีความเป็น perfectionist สูงมากเวอร์ค่ะ
เรื่องลิขิตรักอะค่ะ มงกุฎจะมีใช้กันสองอัน ตอนแรกแอนคิดว่าใช้อันเดียว แต่พอพอศึกษาไปศึกษามากลายเป็นว่าต้องใช้สองอัน ก็คืออันที่เป็นมงกุฎรัชทายาทกับอันนึงที่เป็นมงกุฎสำหรับขึ้นเป็นควีนและเป็นคิง จะทำยังไงให้รู้สึกว่าใส่แล้ว Yaya ไม่เป็นนางงามอะไรอย่างเงี้ยถ้างั้นเอางี้ดีกว่าผลิตขึ้นมาใหม่เลย ผลิตขึ้นมาใหม่ทั้งคู่เลย แอนก็โชคดีที่ว่าไปเจอกับน้องก๊อตนะคะที่เขาเป็นคนทำมงกุฎให้นางงาม แต่เราก็ให้โจทย์เขาว่าพี่ขอเอาแบบไม่มงกุฎนางงามนะ ก๊อตเขาก็ให้ความรู้มาว่ามงกุฎของรัชทายาทหรือมงกุฎสำหรับเจ้าเนี่ยเขาจะมีเรื่องเล่ามีรายละเอียดว่าใช้พลอยใช้เพชรอะไรอย่างเงี้ย มันจะมี story ของมัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก๊อตทำให้โหแอนก็โชคดีมากที่ว่า เขาคิดว่ามันเป็นวิชาชีพของเขา แล้วเราให้เกียรติกับเรื่อง detail แบบนี้ น้องก๊อตเขาก็เลยเหมือนแบบให้ความร่วมมือเต็มที่ แล้วก็เลยผลิตมงกุฎ ที่เป็นมงกุฎรัชทายาทที่ Yaya ใส่ให้ แล้วก็ส่วนมงอีกอันนึงก็เป็นมงควีน ก็มงควีนตัวนี้แหละเป็นตัวปัญหา โชคดีอีกก็ไปเจอน้องที่แอนรู้จักนะคะ ปรากฏว่านางทำให้นางชื่อแต้มนะคะ นางก็ทำให้นางก็นั่งเจียระไนเอง แล้วก็ใช้ชวาลอฟสกี้ของนางหยอดไปทีละเม็ดอะไรอย่างเงี้ย นางก็ตั้งใจทำมากจนแอนรู้สึกแบบว่าแอนโชคดีที่แอนได้ทีมงานที่เขาเห็นคุณค่ากับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต้มก็พูดกับแอนว่าพี่แอนครับ ทำแค่นี้เหรอ เครื่องราชมันมีมากกว่านี้นะ แล้วเขาก็เล่ามาทั้งหมดมีโอ้โหเป็นสิบชนิดอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ประเทศใหญ่เล็กต่างกันไป
ชื่อเต็มเขาคือเครื่องราชกกุธภัณฑ์เนี่ยมันเป็นเครื่องราชชุดใหญ่ไม่ใช่สำหรับใส่ในพิธีธรรมดาครับเขาจะสำหรับใส่ในพระราชพิธีราชาภิเษกนะครับ สำหรับสถาปนา รัชทายาทขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ของของราชวงศ์ราชวงศ์หนึ่งอย่างเงี้ยครับพอได้โจทย์กลับมาเนี่ยแต่ก็กลับมาทำว่าการบ้านว่า ไอ้สิ่งเครื่องราชทั้งทั้งสี่อย่างเนี้ยเราจะทำออกแบบออกมายังไงให้มันเหมาะกับราชวงศ์ของละครของของพี่แอนเนี่ยครับคือเครื่องราชเนี้ยใช้เป็นงานขึ้นมือทั้งหมดนะครับอย่างตัวสังวาลเนี่ยเราก็ออกแบบให้มันเป็นรูปทรงที่มันเรียบง่าย ให้เป็นรูปทรงเลขาคณิตเพื่อจะให้เข้ากับละครที่มันมีความร่วมสมัยสมัยใหม่ แล้วก็มีตาสัญลักษณ์ประจำราชวงศ์เกิดขึ้นก็คือจะเป็นตัวคล้ายๆไม้กางเขนนะครับซึ่งมันเป็นตัวสัญลักษณ์ถึงอำนาจคทาเนี่ยยังไงแต่ละราชวงศ์จะต้องมีมีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าแสดงถึงสิทธิการเป็นมหากษัตริย์หรือการเป็นประมุขของประเทศประเทศนั้นหรือรวมถึงโอบด้วยนะครับ แล้วมาสุดท้ายเป็นมงกุฎแต่ทีเนี้ยด้วยความที่เป็นพี่แอน ทุกรายละเอียดของเขาจะต้องมีอย่างเงี้ยครับ แตมก็เลยเลือกตัวเพชรเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นคริสตัลของสวารอฟสกี้นะครับซึ่งใช้จำนวนก็ สองถึงสามพัน เม็ดได้นะครับในการทำทั้งหมดสี่ชิ้นเนี่ยนะครับ
และในวันพรุ่งนี้มาร่วมกันเปิดตัวละครลิขิตรัก The Crown Princess พร้อมร่วมกันทำบุญเสื้อยืดที่ระลึก และสั่งจองหนังสือ The Making of ลิขิตรัก กับเหล่าเจ้าหญิงเจ้าชายแห่งประเทศฮาริซอส น้อง Yaya ซาร่าเล็ก และอินดี้อินทัช พร้อมองครักษ์หนุ่มสุดหล่อ หนุ่ม Nadech กระทิงขุนนรงค์โยเกิร์ต และเรนเดียร์ เจอกันได้ที่ลานอีเดนหนึ่งเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ งานเริ่มตั้งแต่ สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป และได้พบกับเหล่านักแสดงตัวเป็นๆกันได้ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตรงค่ะแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรสวยๆ จากบีชไลเครื่องประดับจากเซฟานีชอด้วยนะคะ หมดเวลาของลูกแก้วและรายการสีสันบันเทิงแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ